สวัสดีชาวเกมเมอร์ผมยินดีต้อนรับสู่รายการ EVAGAMER กิจอีวาเจ้าเก่าครับวันนี้มาอยู่ในเกม PS4 นะฮะเกมมวยปล้ำฮะ WW นะฮะ 2K15 นะฮะเป็นเกมมวยปล้ำยุคใหม่เลยอะที่ผมเคยเล่นก่อนก็เป็นเครื่อง Play 2อะไรเงี้ยตอนที่ยัง The Rock ยังปล้ำอยู่เลยอะสมัยนานนานมากแล้วนะ เอาล่ะเราไปเล่นกันเลยดีกว่าฮะอันนี้ผมสร้างตัวละครผมไปด้วยนะเล่นแบบ one on one ละกันนะ normal นะฮะ เล่นจอยหนึ่งนะ โอเคนี่ตัวผมเป็นแกร่านะ ใครคนบอกว่าเฮ้ยพี่ไม่เหมือนเคนตั้มเอ้ยนี่ตัวผมนะ นี่ตัวผมนะ หัวกินเกียร์นะใส่แว่นนะมีเคราด้วยใส่เสื้อชมพูนะ เอาไปปั้มกับใครดีแบบว่าสมน้ำสมเนื้อนะ เอาใครดีนะ เฮ้ยหัวกับ Batista เลยเปล่าเฮ้ยโหดโหด เดี๋ยวผมต้องมากับ manager ด้วย manager ผมนะนี่ครับ เฮียเลเมสตาริโอนะฮะมาบวกกับ Batista นะฮะ let's go Survivor Series นะแต่ไม่ใช่นะเป็นแบบหมัดธรรมดาสนาม Survivor Series เรามาดู entrance กันของผมดีกว่าว่าเป็นยังไงนะฮะ โอ้โหมาอย่างพร้อมเลเซอร์หู
The following contest is scheduled for one fall, making his way to the ring,
ฟังเลเซอร์ แต่ของปลอมนะ ข้างหลังนี่อีวา PONY
accompanied by Rey Mysterio.
ว้าวใส่ตูดด้วย
From parts unknown,
โอ้โหท่าเดินนี่หลั่นล้าอย่าง
the Evan.
Let's see if this competitor can turn things around tonight.
หลั่นล้า แน่นอนนะ <laughs> โอ้โห เราขึ้นเวทีครับ ที่ใครเคยเห็นในเฟซที่ผมอัพลงอันนั้นผมทำเล่นๆนะยังไม่ทำเอาจริงอันนี้ผมเอาจริงแล้วนะอันนี้ของจริงนะ <laughs> ของจริงอย่างนี้เลย กรรมการบอกไอ้สัตว์ขึ้นมาเร็วเหอะ ไม่ไหวเลยอย่าลีลานะ ว้าว มาพร้อมบวก มาดูของ Batista ดีกว่าครับ ตอนนี้เราโดนยิงบนเวทีอะ โหมาพร้อมกล้าม
And approaching the ring from Washington, D.C.,
เนื้อ โอ้เฮีย Batista ไม่โกนหนวดโกนเคราหน่อยเหรอครับ
weighing 278 pounds, the Animal
ผมจำได้เมื่อก่อนเฮียนี่เขา
Batista.
The whole WWE Universe saw this superstar come up short last time.
ไม่มีหนวดมีเครา ดูหล่อกว่านี้นะ
Can he turn it around tonight?
เฮ้ยไม่ต้องดูแล้วดูของเราพอแล้วคนเดียวพอแล้วดูไปของมวยปล้ำที่ดังเราดูเคยเห็นบ่อยแล้ว มาเฮีย Batista สวัสดีครับ
Throughout his incredible career, Batista has proved to have unmatched power and the ferocity of an animal.
หวดก่อน เลยหวดก่อนเลยฮะ เฮีย Batista เห รอ บาติสต้า
He's still not through.
ทืบไข่แตกเลยอะ ทืบไข่แตกเลย
What a fierce kick.
เอา อะจะอะโอ้ย
A bit of a test of strength here.
เฮ้ย
And here's Batista.
เอ้ยชับ เฮ้ยใครได้ใครได้ใครได้ เอ้ยแก้หลุดครับแก้หลุด
He almost took his head off with that lariat.
โดด ชนเลย คือเมื่อกี้คือวิธีการแก้
Oh, no!
Oh! And he does it one more time.
submission นะ เอ้ยหลบไว้หลบไว้หลบไว้ เอาว้าวว้าวว้าวอุ้ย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 ทำอะไรผม โอ้ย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  โอ้โอ้โหบีบลูกกระเดือกโอ้จับไข่มันไว้อ้าย อ้า
Oh, gosh, the incredible force of Batista.
โอ้ โห
Whoa.
โอ้ หลบทันด้วย โอ้ย
And that one hurt his hand. Man, Batista is just unstoppable right now.
อะไรเราเอาคืน ไป
Oh, Cole, look at that.
นี่ฟาดหางจระเข้
Now that's how you hurt an opponent.
หัวโจ้
Back and forth. How do these superstars keep doing it?
โดนไป
That'll leave a mark.
เอาคืนกูเอาคืน ตอกตูดตอกตูด
He drops the elbow.
นะฮะ ตอกตูด
He does it again.
เอาให้หลังแอน ทำไมโอ้โห
What a reversal.
เอ้ยโอ้ช้าไปครับ แอกอะ เอ้ยอย่าทำผม
Oh!
โอ้ช้าไป เดี๋ยวแว่นแหกเดี๋ยวแว่นหักโอ้ยแว่นแพง
Oh, the punch connects.
โอ
Oh!
้ โอ้โหมันทรมานกูเหลือเกิน
Oh, what an elbow!
โอ้ยโอ้ย
The Animal's charging back into this.
เอาคืนไป
And a monster with tremendous power.
เอา
Batista turns it around.
โอ้ยเร็วไปอีกโอ้ยโอ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหใส่ ใหญ่ใส่ใหญ่
Batista going to work now.
โอ้ยเร็วไป
He's putting those educated feet to good use.
And again, the feet fly.
โอ้ย โอ้ โห
Oh, man, that could very well be the end of it right there.
โอ้ยอย่าให้กูเอาจริงอย่าให้เอาจริงฮะ อ้าวอย่าให้เอาจริงบอกอย่าให้เอาจริงอาจารย์
He was able to reverse that.
อ๋อหันหลังหันหลังโอ้ยหันหลังทำไมครับพี่ชอบข้างหลังเหรอครับ <laughs> อย่า
Snake eyes,
แว่นหัก
forehead and nose right down on that turnbuckle.
โอ้เร็ว ไป
Look out! Look out!
ทำอะไรจะกล่อมกูนอนเหรอ
He's in big trouble.
เอาคืนไว้เอาคืน
The monster counters it.
โบ๊ะเข้าให้เอาว่า โดด
A sharp elbow drop.
เอาตูดไปดม
No, not again.
เดี๋ยวที หมันไส้หมันไส้หมันไส้ กองตูดมา มานี่มานี่เลยมานี่เลย เปรี้ยวนักเปรี้ยวนักเปรี้ยวนักนะ ทำไมทำไมทำไมอีกที เอาให้แดดี้ซิไปชน นะฮะ
He anticipated that move perfectly.
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย
Oh, this isn't good.
A resounding move by Batista.
โอ้ รีบกดจัง วะ
And this has got to be it.
ฮะรีบเหรอ อุ้ย
And here comes Batista.
อ๋อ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 
And he's in a tough predicament.
This is not the position you want to be in.
เอาแพ้เฉยเลย
That's it. The match is over.
โอ้กรรม
And here's some highlights from... We have a couple of highlights here.
เฮ้ย เราไม่ยอมฮะเฮีย
Let's...
ต้าผมไม่ยอมครับ ผมต้องการ rematch กับเฮียครับ มากู rematch กับมึงแล้วมึงเจอกูแน่
Who will ever forget WrestleMania 21
นี่เป็นไงล่ะโดนโดนโดนโอ้โห
when Batista defeated Triple H to capture his first World Heavyweight Championship?
โดน
Yeah, you know, there's just something very special about closing WrestleMania with your arms raised in victory.
เอ้ยโดนก่อน
Batista making a move.
แกไม่ทัน
An aggressive shot to the midsection. Tie up. This is about skill and power.
โดนด้วย โดนไป โดนหักไป เฮ้ยมันแก้คืนโอ้ย
What a beast the monster's been so far.
เจ็บแขน
Oh! And he hits the drop kick. What impact. What a kick that was.
ตืบ เลยตืบเลย ตืบก่อน จับเลย โบ๊ะเขาให้
And he goes for the neckbreaker.
แล้ว โดนอีกดอกไป
He's still not through. He's putting those educated feet to good use.
มาติต้าเหรอ ไม่ให้ลุกหรอกต่อยหัว หัก
There's another great kick. He drops the elbow.
โบ๊ะเขาให้ โอ้ยให้จะกวดหน้าดิ
Reversal.
And he dodges that one.
อะไรเล่า
Oh, man.
And he collapses down to the canvas.
โดน โดนโดนโดน
Man, that one rocked him.
ไม่ทำไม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 ยันหน้าก็ให้ยันหน้าก็ให้
Oh, that's devastating.
มึงเห็นข้างหลังกูไหมเนี่ย love PONY PONY love ไอ้กูสาวิ่งหนี อ้าว
The offense of Batista is working well right now.
หาจังหวะโอ้ยช้าไป
Batista's got him.
โดนคืน
Oh, big trouble for Batista.
ตีเข่าเขย่าซอก เอ้าพุ่งว่าวอะไรเราให้กูลุกก่อนเด็กเฮ้ย
Look at the power. You know, Batista has the skill to develop any move or hold into a finisher,
ช้าไป โอ้โห มึงโหดจังวะ
which makes the Batista Bomb that much more intimidating.
โอ้เอ้า
You know, it's like free falling backwards from a bridge and crashing on concrete.
เอ้าเอ้าเอ้าเ อ้า จบแว่นกู หัก
And another fist.
หรือแว่นกูแตกเลยเอ้ยเอากูใหญ่เลยโอ้
Wow! This could be big.
เอา
He plants him down with authority. The kick connects.
เร็วไปช้าไปอีกโอ้โหเอาให้ครบเอาให้ครบเอาคืนเว้ยเอาคืน เว้ยเอาคืนเว้ยเอาคืนเว้ยทำไม
Wait, nice reversal. Cole, the Batista Bomb is truly like no other powerbomb variation we've ever seen.
ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา ดิ
And by what happens to those who go down from it, it's like nothing they've ever felt either.
เอาจ้า
The Animal has had a career of dominance, and the Batista Bomb has been a large part of that.
โอ้ เร็วไปอีกโอ้ยโอ้ย
Batista going to work now.
ช้าไปอีก
After all of these shots to the head, I've got a feeling that soup's going to be on his diet for the foreseeable future. And that one hit with the force of a big rig.
Oh, back to the head, back to the temple.
เอา โอ้ยตีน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 อ้าวเฮ้ยเมื่อกี้เราขึ้นไปกลางอากาศได้ไงวะต่อย
Uh-oh, look at this.
โดนไป
Well, that's it.
โดนไปโดนไปเป็นไงเป็นไงกดไป แล้ว
Can he score the pin? Two.
เนี่ย
No, he kicks out at two.
จะทีแล้วจะทีอยู่แล้วจะทีอยู่แล้วจะ
Nice move.
He does it again.
ทีอยู่แล้วฮะดื้อทำไมทำไมต้องดื้อโดด
Look at...
And Batista makes him pay for all that.
อ้าว
He may get the 3 count right.
No, shoulders up at two.
ให้กูหนีก่อนเลยเฮ้ยอะไรเรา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 นี
Ooh, nice counter.
่โดนคืนโดนคืนว้าวว้าว
What a match. Momentum has shifted back and forth repeatedly between these superstars.
เอา
Ow! Ooh. Oh, Cole, look at that. Now that's how you hurt an opponent.
โดนดิโดนดิครับอย่างนี้โดนดิครับเอ้เรียบร้อยไป
Great move.
พอใจยัง
He thinks he has it, and he's able to get out.
โอ้โหใกล้สองอีกแล้ว มึงตายยากจังวะเฮ้ย โอ้ โอ้ขาผิด โอ้ย
He gets out of trouble there.
Whoa, what a shot.
And the animal goes down.
Man, that doesn't look good for Batista, Cole.
อะไรเล่าอะไรเล่า
Oh, my gosh. Oh, man, what a shot.
กดแม่งเลย
And will this be it? Ref found a 2 count.
โอ้โห ยากจังเลยมึงเนี่ย
Oh.
ยาก จัง
No, not again.
ยากจัง
Oh, man. Oh, talk about getting flattened.
And this has got to be it. Kick out at 2.
โอ้โห
That was an ear fall there.
ขึ้นมา ลุกขึ้นมา
Look at that, Cole.
ดิ้นไป จับกดสักที
We got a cover.
Two. Batista somehow, with guts and heart, was able to kick out.
แม่เอ๋ยแม่เอ๋ย
Oh, and down he goes.
โดนโดน
Trying to get under his opponent's skin with this one.
วู้ฮู้วู้ ฮู้
I don't know how much longer he's going to be able to go.
ลุกขึ้นมา โดนไปโดนไป มา
He's setting it up.
ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา
Look at this! The monster!
ปาบเข้าให้เรียบร้อยครับ
Relentless!
ดอกนี้ ดอกนี้
Take a look at that again.
จับกดเลย อุ้ยติดเชือก
Oh!
ตั้งนานไม่ติด มาติดอะไรตรงนี้
There's the pin! Can his opponent kick out? Whether you like it or not, there's the match right there. Let's go to the highlights here. Well, let's take a look at some. Oh, boy, that was a spectacular. Look at this. This was a...
ครับโอ้โหผู้จัดการขึ้นมาดูโอ้โหเป็นไงเป็นไงเจ็บพุงไหมเจ็บพุงไหม โอ้
Here is your winner,
ขอจับพุงหน่อยเขา
the Epic.
ชนะนะครับ
He gets a big victory here tonight.
เลมาสริโอบอก
Love him or hate him, that was an incredible match.
I will fight till I take my last breath.